สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่YUICHANNEL นะครับวันนี้ก็มาลองเล่นดูแล้วครับ กับตัวนี้ครับ Mr. Incredible ของคลิปก่อนหน้านั้นนะฮะซึ่งมันมีตัวนี้ครับ แต่กาวมันไม่ติดแล้วครับทุกคนคือมันเป็นงานเก่ามากนะฮะนี่ฮะก็คือเหมือนกับให้เราใส่นี่ลงไปครับอ่ะ Mr. Incredible น่าจะติดง่ายหน่อยเพราะว่ามันเป็นอันใหญ่นะฮะนี่นะฮะอ่ะยึดติดแล้วนะครับกึ๊บ โอเคก็เล่นกันเลยครับ ก็คงจะเด้งออกมาแล้วครับ แบบว่าเราไม่เคยเล่นมาก่อนนะฮะ กระทุก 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 สองอันกระทุเลยครับ ไอ้เหี้ยโคตรขำเลยนึกว่าจะไปอันที่สัก5 6 7เนาะสองอันเท่านั้นกระทุเลยครับ อ่ะ กูขำตัวเองเมื่อกี้มา โอเคเอ้ยอันนี้เล่นกับเพื่อนๆกับพี่น้องกับครอบครัวได้นะคะสนุกมากเลย เอาเห็นไหมครับเห็นไหมกาวมันหลุดล่อนออกมาเลยเอารูไหนแล้ววะ โอเค เหลือสองอัน ยุ้ยขำตัวเองจริงๆนะเมื่อกี้ <laughs> รูไหนดีวะ โอเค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 ใครที่รู้ทริคนะครับก็น่าจะพอคาดเดาได้อยู่เล่นสนุกสนานกันในครอบครัวนะครับไม่ได้แบบว่าจะเอาจริงเอาจังอะไรกันขนาดนั้นได้นะฮะโอเค นี่ก็ อีกสักรอบ มายูเห็นรูยูรู้แล้วไงว่ามันเป็นรูไหนฮึนี่ไง <laughs> ปุ๊บปุ้งเลย อ่ะโอเคครับไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเอาเป็นของเล่น Mr. Incredible นะครับผมใครที่สนใจก็นั่นแหละครับสนใจไปแล้วกันยุ้ยไม่ขายแน่ครับชิ้นนี้ <laughs> มันตลกดีครับเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ <laughs> เย้